มาพอดวงตัวอย่างนี้ด้วยกันครับ เป็นดวงของเพศชายเกิดวันพุธเมื่อคืน อายุย่าง สามสิบเจ็ด ปีโหนนะครับ ดวงนี้เป็นดวงที่พบเจอได้น้อยมาก ร้อยคนก็จะปะจะพบสักคนหนึ่งต่ออันเนาะ ฮ้องว่าดวงพิกุลหรือดวงตรีจักรนะครับ ดวงดอกพิกุลหรือดวงตรีจักรนี่เป็นดวงที่ต้องมั่งคั่งร่ำรวยบ่วันใดก็วันหนึ่ง บ่มีวันล่ม เพราะว่าดาวที่อยู่ราศีเว้นราศีเนี่ยจะส่งแรงเอื้อมของดาวต่อเนื่องไปแบบบ่มีสิ้นสุดเลยนะ เป็นรูปแบบดวงที่หายาก ป๊าดโธ่ ดีขอยแต่น้อ วาสนาคนเฮาบ่เต้ากันแต่ละครับ ก่อนจะดูดวงก็ต้องสอบลัคนากันก่อน เพราะเฮาบ่ฮู้เวลาเกิดเขาว่าคลาดเคลื่อนก่อ ดวงนี้ลัคนาก้ำกึ่งอยู่ราศีมิถุนกับราศีกรกฎนะครับ เฮาก็ต้องมาสอบลัคนากันก่อน ดวงนี้ผมดูดวงแบบวิดีโอ เห็นเจ้าชะตามีหน้าตาดีถูกข้อหนึ่งแล้วเนาะ ซึ่งลักษณะของคนที่มีดาวศุกร์หรือเลขหกกุมลัคนา รูปร่างหน้าตาจะสวยงาม คำถามแรกที่ถามเจ้าชะตาคือ ผู้ใหญ่ฮักเอ็นดูอุปถัมภ์แม่นก่อ แม่นแล้วครับ คุยกับใครก็มีแต่คนอยากทำงานด้วย อ่า อันนี้ถูกข้อที่สองละ เพราะว่าดาวพฤหัสหรือเลขห้าเนี่ยอยู่ภพลาภะ จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน เพื่อให้แน่ใจถามไปแหมคำถามหนึ่ง ถูกหวยมันก็ เออ ซื้อเองไม่ค่อยถูกเลยครับ แต่ฝากคนอื่นซื้อถูกมันอยู่ครับ อ่า อันนี้ถูกข้อที่สามละ เพราะว่าดาวพฤหัสหรือเลขที่เป็นดาวสุภเคราะห์อยู่เรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภกะแต้ แต่ในทักษาดูดาวพฤหัสของเขาเป็นกาลี ส่งผลให้บ่มีดวงเรื่องโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคต่อใดนะครับ แหมอย่างที่สังเกตได้ก็คือเขาเป็นคนอู้เก่งมีหลักการ ดูจากดวงเขามีดาวสื่อสารก็คือดาวพุธหรือเลขสี่อยู่ในเรือนสหัชชะ เจ้าเรือนคือดาวจันทร์เลขสอง ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งกับดาวพุธเลขสี่ หนึ่งสี่มาปะกันมาได้เนี่ย เป็นคู่ติดต่อทางไกลต่างประเทศถ้าได้อยู่อู้คุยเจรจาค้าขายติดต่อก็จะเป็นผลสำเร็จนะครับหมอกอี้ก็เป็นอันจบการสอบลัคนาแล้วเนาะ ถูกสามข้อแล้วครับ เท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว หลังจากสอบลัคนาแล้วเขามีลัคนาเป็นราศีกรกฎ ต่อไปก็เริ่มทำนายดวงชะตากันเลยครับ เริ่มทำนายตีลักษณะนิสัยใจคอก่อน นิสัยให้พอตนุเศษ ตนุเศษเขาคือดาวเสาร์หรือเลขเจ็ด ลักษณะของตนุเศษทางโหราศาสตร์จะเป็นสัญลักษณ์บวกเนาะ อันนั้นคือตนุเศษ อ้ายเป็นคนที่ทำงานหนัก มีเรื่องให้หนักใจ หรือเป็นเจ้าไร่เจ้านา กรรมกร หรือใจแรงงาน หรือรับราชการ หรือมีที่ดินเยอะแยะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ เอิ่ม ผมก็มีที่ดินที่ได้จากมรดกมานะครับ อ่า ต่อมาพอตีตนุลักษณ์คือดาวจันทร์เลขสอง เป็นเจ้าเรือนในราศีกรกฎ ผมก็ถามไปว่าเป็นคนตีเจ้าระเบียบชอบความเรียบร้อยความสะอาดชอบจัดแจงมันก็ ใช่ครับ ผมชอบความสะอาด ชอบความเรียบร้อย หันอะหยังที่รกหูรกตาไม่ได้เลย คันตีนคันมือครับผม ก็ถูกต้องเนาะ มาดูดวงเกิดของดวงนี้กันครับ ผมจะพอตีพบตนุลักษ์ก่อน มีดาวศุกร์หรือเลขหกทับลักษณ์เป็นราชาโชค ลักษณะนี้ก็จะเป็นคนที่มีลาภทางการเงิน มีเสน่ห์ ไผหันก็เมตตาเอ็นดู กว้างขวางในสังคม อุดมไปด้วยทรัพย์สินนะครับ ต่อมาพอตีพบกดุมภะ เจ้าเรือนก็คือดาวจันทร์หรือเลขสองไปอยู่เรือนปัตตนิเล็งลัคนา เป็นประแปลว่าอื่นๆ เจ้าชะตาจะหาทรัพย์มาได้แล้วบ่มีเก็บ เมียเก็บฮือ <laughs> น่าฮักเนาะ <laughs> มีคนเก็บสตังค์ให้ตัวเอง ต่อไปดูติสหัชชะ มีดาวพุธหรือเลขสี่เป็นเกษตรและก็เป็นมหาอุดตัวเอง ซึ่งเขาจะอู้คุยการสื่อสารนี่เขาจะเน็บจะเก่ง มีความน่าเชื่อถือ ติดต่อกับไผก็จะเป็นอันสำเร็จ แต่จะเสียเงินกับการเข้าสังคม จับจ่ายใจสอยเยอะ แลกกับชื่อเสียงมาเนาะ หน้าตาในสังคม มิตรจวนลงทุน เพราะว่าดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเนี่ยอยู่รวมกับดาวพุธเลขสี่ ต่อไปดูภพพันธุ เจ้าเหือนพันธุ ก็คือดาวศุกร์เลขหกไปอยู่เรือนตนุ ท้ายว่าเจ้าตัวมีทรัพย์สินเงินทองบ่ขาดมือ มีรถมีบ้านมีกิจการ หรือมีที่ดินเป็นของตนเอง ต่อมาดูภพปุตตะ เจ้าเรือนก็คือดาวอังคารเลขสามไปอยู่เรือนสุภะ มีดาวเสาร์เลขเจ็ดและกัมมฤตยูเลขศูนย์ อยู่ในภพปุตตะ ผมทายเลยว่าถ้ามีลูก ลูกอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือเสียเงินไปกับลูก เอ่อ อ้ายมีลูกคนหนึ่งที่เกิดมาจากหลอดแก้วอุ้มบุญมา คือไม่ได้เกิดมาเองโดยตามธรรมชาติ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่อ้ายเปิ้นให้มาเนาะ ที่ทายแบบนั้นก็เพราะว่าดาวบาพะเคราะห์ ดาวเสาร์เลขเจ็ดกับดาวมฤตยูเลขศูนย์อยู่ในภพปุตตะนะครับ จะเกิดมาแบบคนปกติบ่ได้เนาะ มันต้องพิเศษกว่าคนอื่นๆนะครับ ต่อไปดูภพอริ ก็คือดาวพฤหัสเลขห้า เจ้าเรือนอริเนี่ยไปอยู่เรือนลาภะก่อนจะสำเร็จ อาจจะต้องเจออุปสรรคมาก่อน ถึงจะมีโจกมีลาภถึงจะสำเร็จนะครับ มาดูภพปัตตนิ มีดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดเป็นเจ้าเรือนอยู่ภพปุตตะ มีดาวจันทร์เลขสองเป็นประท้ายว่าคนหักมีลักษณะเหมือนแม่ละเอียดย่อย หรือเลิกลากัน หรือบ่ใจไม่ยิง อ้ายเปิ่นก็ตอบมาว่า ใช่ครับ มีแฟนเป็นเพศเดียวกันครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่เขาเนาะ ผมบ่ยุ่งอย่างกับบ่ได้ กะทายไปตามดวงนะครับ เขามีแฟนที่บ่แม่นแม่หญิงเนาะ เพราะว่าดาวจันทร์เขาเป็นปะที่แปลว่าอื่นๆ ลักษณะนิสัยอาจจะเป็นแม่หญิง แต่ตัวตนเขาอาจจะบ่ใจแม่หญิงนะครับ ผมก็ทายตามดวงไปเนาะ มาต่อกันภพมรณะ มีดาวราหูหรือเลขแปดเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ และก็เป็นเกษตรตัวอันเกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคงถาวร ผมก็เลยทายว่า ชอบดื่มสุราของมึนเมา เพราะว่าราหูเนี่ยก็คือมั่วสุมมึนเมา เดินทางไกลมีโชคมีลาภ ไปอยู่ต่างประเทศก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าดาวบาพเคราะห์ตีเป็นอาทิตย์ อังคาร ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวเกต หรือว่ามฤตยูเนี่ย หรือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์เนี่ย อยู่มรณะเนาะ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสไปต่างถิ่นเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ต่อไปดูที่ภพสุภะ ดาวพฤหัสเลขห้าอยู่เรือนลาภะ มีดาวอังคารเลขสามเนี่ยจรอยู่ จะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมทะเลาะถกเถียงกับคนฮักห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเก่าเนาะ ไปดูภพกัมมะ ดาวอังคารเลขสามเนี่ยเป็นเจ้าเรือน แต่ว่าไปอยู่ในเรือนสุภะ มีดาวเกตเลขเก้าจรอยู่ มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนต่างชาติ ระวังศัตรูในตีทำงาน มีตึงดีตึงเสียเนาะ เพราะว่ามาได้ก็ตามตีดาวเคราะห์ที่ผมบอกไปนะครับ อาทิตย์อังคารเสาร์ราหูเกตมฤตยู หรือว่าเลขหนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยจรอยู่ในเรือนกัมมะ การทำงานต่างประเทศจะเป็นผลดีต่อเจ้าชะตามากกว่าเนาะ ต่อไปดูเรือนลาภะ ดาวศุกร์เลขหกเป็นเจ้าเรือนลาภะ มีดาวพฤหัสหรือเลขห้าเนี่ยจรอยู่ ผมก็ทายว่าจะพบความสำเร็จจากแดนไกล ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี เป็นคนใจใหญ่ ได้งานชิ้นใหญ่ ต่อไปดูภพวินาศ มีดาวพุธหรือเลขสี่เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมาได้ก็ตาม ตีดาวพุธเลขสี่อยู่ในเรือนเสีย บ่ว่าจะเป็นอริมรณะหรือวินาศ การติดต่อสื่อสาร การทำงานต่างประเทศจะรุ่งเรือง หากติดต่อกับคนในประเทศอาจจะติดขัดมีปัญหากัน หรือว่างานอาจจะบ่ราบรื่นก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาทำนายดวงจรอ้ายเขาเนาะ ดวงนี้ทำนายไว้วันที่ยี่สิบสองธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ผมก็ถามตอบกันเนี่ยครับ ผมก็ถามไปคำถามแรกว่าดาวอังคารเข้าตนุลักษ์ ให้ระวังเรื่องทะเลาะวิวาท ฮ้อนอกฮ้อนใจ อุบัติเหตุ คนอื่นสร้างความกุ้มใจ มีปากมีเสียงกับคนรอบข้าง เป็นช่วงที่บ่กลัวไขควรระงับอารมณ์เน้อ อ้ายเปิดก็ตอบมาว่าใช่ครับ เกิดเรื่องเกี่ยวกับแฟนทำให้แฟนต้องเมียบ้านกลับไทยไป อันนี้ผมก็บ่ฮู้เนาะด้วยเหตุผลอะหยัง ต่อไปผมก็ถามว่าเนี่ยมีดาวอังคารหรือเลขสามเนี่ยจอนไปเจอดาวศุกร์เลขหกเนี่ยพบมิตรใหม่ที่ถูกใจ พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ อารมณ์ทางเพศสูง สดชื่น สวยงาม ความต้องการมากกว่าปกติ เจ้าสู้ อ้ายเปิ่นก็ถามมาเนาะว่ามีโอกาสจะได้แฟนใหม่ก่ออ่าผมก็ตอบไปนะครับ ตามรูปดวงเลยนะครับ ก็มีโอกาสมี เพราะว่าดาวอังคารเลขสามเนี่ยไปจรเจอดาวศุกร์ ก็คือเลขหกเนี่ยมันจะเป็นคู่มิตรใหญ่เนาะ จะให้การสนับสนุนกัน อาจจะเจอสิ่งที่ถูกใจ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันเนี่ยครับ โอเค ต่อไปมาพอดาวเกตเนาะ หรือเลขเก้าเนี่ยเข้าเรือนพันธุ อาจจะมีเรื่องวุ่นวายกับญาติพี่น้อง มีการปรับปรุงบ้านเรือนคนในครอบครัว อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยของใจเสียหาย ซื้อของสั่งของมาจะได้ของปลอม มีเหตุใจ๊จ่ายโดยบ่จ๋ำเป๋น มีโจคมีลาภ ดาวพุธเลขสี่เนี่ยไปอยู่ในปุตตะ การสื่อสารจะนำโจคมาหื้อ หวังอะหยังก็จะสมหวัง ศัตรูจะหื้อลาภ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเลขสี่เนี่ยจรไปปะดาวเสาร์เลขเจ็ดนี่แหม จะพบมิตรใหม่ตี้แปลกหน้า หื้อระวังสุขภาพไว้ หรือเพศตรงข้ามคู่ครองจะนอกใจ หื้อระวังกำพูดไว้ดีๆ ดาวพุธเลขสี่เนี่ยไปเจอมฤตยูแหม ก็มีเกณฑ์เดินทางกระทันหันเนาะ อาจจะได้เจอพบปะกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ อ้ายเปิ้นตอบมาเนาะว่า ใช่ครับ ตอนนี้อยู่เกาหลีมาทำงานที่นี่ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว ดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง จรเจออริ จับจ่ายใช้สอยกับบริวาร ขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาบ่ลงรอย เคียดทวงหนี้ได้ ระวังของชำรุด มีดีอยู่อย่างเนาะตี้ทวงหนี้ได้ ต่อไปดาวศุกร์เลขหก ในภพปัตตนิ พบเพศตรงข้ามตี้ถูกใจ๋ มีมิตรจ้วยเหลือสนับสนุน ระวังจะเสียตั๋วเน่อ ดาวอังคารเลขสาม เจอดาวศุกร์เลขหกเนี่ย ก็จะพบมิตรใหม่ ทวงหนี้ได้คืน พบฮักตี้ถูกใจ๋ เยียะอะหยังก็สำเร็จ ถ้าเป๋นป้อจายจะได้ไปตี้อโคจร มีใจ๊จ่ายกับเพศตรงข้าม สดชื่นกับความฮัก ดาวเสาร์เลขเจ็ด เข้ามรณะ อาจจะมีเรื่องกุ้มใจ๋ เรื่องเก่าๆ งานบ่ลงตั๋ว พบเจออุปสรรค ก๋ำลังน้อย ความอดทนน้อย สุขภาพอ่อนแอ มีโอกาสร่วมงานกับคนต่างชาติตี้ถูกโฉลก ดาวเสาร์ไปเจอราหู เลขเจ็ดปะกับเลขแปดอี้เนาะ ได้เจอมิตรใหม่ มีข่าวดี อาจจะตุ๊กข์ฮ้อนก่อนจะได้โชค ศัตรูจะเป๋นมิตร ชนะศัตรู ถูกหวย ถูกรางวัลใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ดีมากกว่าฮ้าย ราหูเลขแปดเข้าศุภะ จะเกิดเรื่องกัดกุม โยกย้ายตี้อยู่อาศัย ถูกแกล้งในตี้ทำงาน ศัตรูหื้อโจค เดินตางไก๋ดี ราหูเลขแปดไปเจออังคารเลขสาม ระวังก๋านใจ๊รถใจ๊ถนน ก๋านติดต่อจะมีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อยกับงาน หื้อแก้ด้วยก๋านทำบุญกับคนต๋าบอด จุดธูปขอขมาพระราหูสิบสองดอก เรื่องฮ้ายอาจจะบ่เกิดเนาะ พฤหัสเลขห้าเข้าลาภะ พบความสำเร็จ ก๋านงานมีคนจ้วยเหลืออุปถัมภ์ พฤหัสเลขห้าเจอพฤหัส หรือเรียกว่าเข้าเรือนเนี่ยเนาะ จะพบกับความสำเร็จ มีลาภจากแดนไก๋ เจ้านายสนับสนุน ทวงหนี้ก็ได้ ทวงหนี้ก็มีคนคืน มฤตยูเลขศูนย์เจอกับพฤหัสเลขห้า จะเจอสิ่งลึกลับ ฝัน หรือไปสถานตี้ตี้ตื่นเต้น ตี้บ่เกยไปมาก่อน ดวงนี้นะครับ ทำงานตี้เกาหลีเนาะ ประมาณปี๋สองห้าหกสอง ช่วง สองพันสิบเก้า เอ้ยนะครับ ช่วงโควิด ก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจขายส่งอาหารตี้ไทยเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเจอวิกฤตเศรษฐกิจโควิดเนาะ ไปไหนมาไหนก็บ่ได้ คนก็บ่ค่อยออกบ้าน ธุรกิจก็เลยซบเซาลง หลังจากนั้นอ้ายเขาก็ไปตี้เกาหลีนะครับ หลังจากนั้นก็ถามตอบเรื่องตี้สงสัย ก็ถือว่าเป๋นก๋านจบก๋านดูดวงกับผมนะครับ ฝากไว้อย่างนึ่งครับ ทุกดวงนะครับ มีข้อดีข้อเสีย อยู่ตี้ก๋านใจ๊ชีวิตเข้ากับดวงก่อ ถ้าใจ๊ชีวิตบ่ประมาท ใจ๊ชีวิตต๋ามดวง ก็จะมีโอกาสประสบพบเจอกับความสำเร็จในด้านต่างๆ นะครับ สำหรับใผตี้อยากดูดวงก็สามารถตั๊กมาได้ครับ มีก้าครูเน่อ แต่ฮู้แนวทางก๋านดำเนินชีวิต เจอกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ